สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
นาคาพยากรณ์งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ให้เลขเด่น แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม หก เข้าสองตัวล่าง หก หก สอง เข้าหลักร้อยหลักหน่วยบน นำเลขเด่นนาคาพยากรณ์จัดเป็นชุดสองตัว สองสาม สองเจ็ด สองแปด สองศูนย์ สามเจ็ด สามแปด สามศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสามตัว สามแปดสอง ชุดสองตัว แปดสอง เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุดสามตัว สามสองเจ็ด ชุดสองตัว สามสอง สามเจ็ด สามแปด เจ็ดสอง เจ็ดแปด เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด สองแปด เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว ศูนย์สอง ศูนย์สาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ